บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คำที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ สมุดวาดเขียน สวดมนต์ สวนสัตว์ สวนหย่อม สัตว์ป่า สามเณร สารวัตร สีคราม สีน้ำตาล สีเหลือง สี่เหลี่ยม สุขภาพ สุนัขจิ้งจอก สุภาพ สูตรคูณ เสือโคร่ง เสื้อกล้าม เสื้อกันหนาว แสงสว่าง แสงอาทิตย์